สวัสดีครับ TECH ADOPT วันนี้จะมาตอบคำถามของ FC นะครับ ซึ่งมีคำถามซึ่งก็น่าสนใจนะ น่าสนใจที่ถามผมว่าตอนนี้เขามี Client อยู่ประมาณ 25 เครื่องนะครับ แล้วก็การใช้งาน 25 เครื่องเนี่ย เน้นใช้ไฟล์แชร์ และการเข้าใช้งาน SQL Server นะครับ และจำนวนที่สำคัญคือจำนวนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นน่าจะมากกว่า 25 user นะครับ หรือ 25 เครื่องก็ได้ บางที 25 เครื่องกับ 25 user นะครับ ก็คงต้องเน้นที่ user ใช้งานพร้อมกันนะครับ เคสนี้นะครับ เป็นคำถามที่น่าจะเกิดประโยชน์กับหลาย ๆ คนก็เลยอยากจะเอามาเล่า และก็อยากจะตอบคำถามนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกงี้ครับว่า ถ้าในแง่ของการใช้งานทรัพยากรร่วมกันเนี่ยนะครับ ผมเองเนี่ยนะครับมีลูกค้าทั้งที่เป็นแบบขนาดเล็กนะครับจนกระทั่งขนาดใหญ่ขนาดใหญ่นี่คือในองค์กรเขาเนี่ยมีคอมพิวเตอร์เนี่ยน่าจะเป็นพันๆเครื่องเลยนะครับ แล้วก็มีลูกค้ากลุ่ม SME นะครับที่มีคอมพิวเตอร์อย่างเช่น 20-30 เครื่อง หรือ 50 เครื่องนะครับ ต่ำกว่าร้อยค่อนข้างที่จะหลากหลายและเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งการดูแลในส่วนนี้นะมันก็จะมีแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมต่างๆ หรือแม้กระทั่งการใช้งานไฟล์แชร์ร่วมกันนะครับ บางองค์กรนะครับเขาธุรกิจเติบโตนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเขาก็มีคอมพิวเตอร์ที่เป็นอย่างเช่นเป็นโน้ตบุ๊กหรือเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแบบที่หลายๆคนเจอนั่นแหละในการใช้งานจริงนะครับ ความต้องการก็คือมีความต้องการในการแชร์ข้อมูลร่วมกันนะครับ บางองค์กรก็บอกว่าเอา NAS มาใช้นะครับ แต่บางองค์กรก็เอาเครื่องคอมพิวเตอร์นี่แหละแชร์กันไปแชร์กันมา ปัญหาพวกนี้มันเป็นปัญหาคลาสสิกมากนะที่เกิดขึ้นกับในทุกๆธุรกิจเลยนะครับ แต่แบบนี้นะครับ มันใช้งานได้ในองค์กรขนาดเล็กๆนะครับ พอเริ่มต้น 20 เครื่อง 30 เครื่องขึ้นมา จริงๆ ต้องบอกว่าตั้งแต่10 เครื่องก็วุ่นวายแหละ ถ้าคุณใช้ Work Group นะครับ ถ้าคุณใช้ Work Group คำว่า Work Group หมายความว่านะครับคอมพิวเตอร์อิสระต่อกัน ก็แค่มีการกำหนดแลนใช่ไหมครับ แล้วก็เชื่อมต่อ แล้วก็แชร์กันแบบง่ายๆ ลักษณะอย่างนี้ก็คือข้อมูลกระจายนะครับ แล้วก็ไม่มีส่วนกลางไม่มีการสำรองข้อมูล มันปัญหาหลายอย่างนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือพอนะครับผ่านความวุ่นวายแล้วก็เล็ก 5 เครื่องนะครับ คุณจะทะยานสู่คอมพิวเตอร์ที่เป็น 20 เครื่อง 30 เครื่องนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นในองค์กรคำแนะนำก็คือว่าแต่ที่ถามเมื่อสักครู่นะจะเริ่มตอบคำถามนะคือ แล้วจำเป็นจะต้องใช้ Windows Server ไหมนะครับ ก่อนที่จะตอบว่าจำเป็นหรือไม่เนี่ย จะบอกว่ามันมีข้อจำกัดถ้าคุณใช้ Windows อย่างเช่น นะครับ ถ้าไม่ใช้ Windows Server คุณจะใช้ Windows อะไร ก็ต้องตอบว่าเป็น Windows 10 Windows 11 เป็น file server แต่พวกนี้มันมีข้อจำกัด Windows 10 Windows 11 เป็น file share ได้ในระดับเล็กๆนะครับ มีไม่กี่เครื่อง แต่พอจำนวนคอมพิวเตอร์เยอะขึ้น คนใช้เยอะขึ้นนะครับ ความสามารถของ Windows ที่เป็น Desktop เหล่านี้ Client เหล่านี้มันไม่รองรับแล้ว มันจะมีการจำกัดเรื่องเขาเรียกว่า Session นะครับ ในการเข้าใช้งานพร้อมๆกัน มันก็เลยเป็นเหตุว่าจำเป็นครับที่จะต้องเป็น Windows Server แล้ว Windows Server เองเนี่ยก็จะต้องเลือก Edition ให้ถูกต้องนะครับ Windows Server ที่เป็น Windows Server Essential Edition ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะครับ มันจะรองรับ User หรือคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่เกิน 50 นะครับ ไม่เกิน 50 User ถ้าคอมพิวเตอร์เนี่ย ผมจำได้ว่าถ้าไม่ 25 ก็ 50 นะ พอดีไม่ค่อยได้ Purpose ที่เป็น Essential Edition ราคามันจะดีกว่า แต่ถ้าในเชิงการใช้งานแล้วนะครับ มันไม่ได้คุ้มค่าในการที่จะเลือกใช้หรอก มันจะต้องเป็น Windows Server ที่เป็น Standard Edition ขึ้นไป ถึงจะคุ้มค่านะครับ ดังนั้นคำถามคือ อ้าว ถ้าเป็นเช่นนี้ตอบได้เลยว่าเป็นจำเป็นต้องเป็น Windows Server เพราะ Windows Server แน่นอนถูกออกแบบมาให้ handle หรือรองรับงานที่มีการใช้งาน Access พร้อมๆกันจำนวนเยอะจำนวนเยอะนะครับ ถ้าองค์กรคุณนะครับ 20-30 เครื่อง ผมไม่แนะนำให้คุณซื้อ Windows Server ที่เป็น Essential Edition เพราะเดี๋ยวต้องจ่ายตังค์อีกในอนาคต คุณซื้อ Windows Server ที่เป็น Standard Edition ได้เลยนะครับ ได้เลย คุณจะเอาไปใช้ทำ AD หรือแค่ทำ file share นะครับ คุณจะใช้ คุณไม่จำเป็นจะต้องทำ Domain Controller แต่ถ้าคุณทำ Domain Controller ซึ่งมันเป็นฟีเจอร์หนึ่งซึ่งอยู่ใน Windows Server และคุณ implement เป็นคุณเอา Desktop มา join Domain นะครับ ในขณะเดียวกันคนของคุณก็น้อย พี่บอกเลยว่าแบบนี้จะคุ้มค่ากว่า จะคุ้มค่ากว่า เริ่มต้นนะครับ คุณไม่ได้มีคอมพิวเตอร์เยอะเยอะไม่ได้มีงบประมาณเยอะ คุณอาจจะใช้ 1 เครื่อง เป็นหลากหลายหน้าที่ไปก่อน ด้วยเหตุผลอะไร ด้านงบประมาณ ก็งบประมาณเรามีแบบนี้ เราต้องใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ แต่สิ่งที่คุณได้เมื่อคุณใช้ Windows Server คือมันรองรับ session เยอะๆนะครับ2นะครับ การใช้งานมันเสถียรกว่า ใช่ไหมครับสามารถจัดการอะไรต่างๆ ได้มากกว่าอย่างเช่น คุณสามารถใช้ file server นะครับ File Server Manager ซึ่งมันจะสกรีนทั้งไฟล์ที่คุณไม่พึงปรารถนาให้เอามาวาง ไฟล์ MP3 ไฟล์ .exe ไฟล์อะไรก็ตามที่มันอันตราย คุณควบคุมได้ คุณทำโควต้าระดับโฟลเดอร์ได้ อะไรพวกนี้ ใช้ Windows Server จะดีกว่า คุณจะไม่เจอปัญหานะครับ ในแง่ของการใช้งานร่วมกันเยอะๆนะครับ วงเล็บเซิร์ฟเวอร์ที่คุณเอามารัน Windows Server เครื่องนี้ก็ต้องมีทรัพยากรที่เพียงพอนะ ไม่ใช่ว่าทรัพยากรคุณก็น้อย แต่ User คุณก็เยอะนะครับ คุณก็ต้องให้ความสำคัญกับการ sizing นะครับ ให้ความกับการ sizing นะครับ sizing ก็คือว่าเออ CPU จะต้องเป็นเท่าไหร่ โดยมาก CPU ไม่ค่อยมีปัญหา ดิสเป็นเท่าไหร่ ดิสความเร็วแบบไหน ใช่ไหมครับ RAID ล่ะ cache ของ RAID เยอะไหม เป็นต้น Memory สำคัญที่สุด เป็นต้น ในการที่จะ access และใช้งานได้เร็ว Network 1 กิกก็เพียงพอนะครับ ถ้าคุณมี transaction เยอะมหาศาลในอนาคตก็ค่อยว่ากัน สามารถอัปเกรดเป็น 10 กิกอะไรพวกนี้ได้ ถ้าธรรมดาแค่ว่าใช้งาน file share เนี่ย1กิกก็เหลือแหละนะครับ แต่เรื่องแรมเรื่องดิสมากกว่า ที่จะเป็นตัวแปรสำคัญว่ามันจะช้าหรือมันจะเร็วนะครับ ดังนั้นผมก็เลยมาตอบคำถามนะครับ และยิ่งทำหน้าที่ถ้าบอกว่าเป็นการ access SQL Server ด้วยในบริบทที่ถามไม่แน่ใจว่า SQL Server มันอยู่บนเครื่องไหน แต่ถ้าคุณมี database ที่เป็น Microsoft SQL Server คุณก็ต้องลงบน Windows Server อยู่แล้วนะครับ มันถึงจะ high performance นะ ถ้าคุณเป็นลงบน Windows 10 Windows 11 Windows อะไรเงี้ย มันไม่ work แน่ๆ ในการใช้งานจริงนะครับ แต่ถ้าคุณเป็น Dev ก็คือเป็นนักพัฒนาโปรแกรมหรืออะไรพวกเนี้ยใช้ไปเถอะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าคุณจะขึ้น Production คุณจะต้องเป็น Windows Server นะครับ ทั้งในแง่ของการจัดการ Session ทั้งในแง่ของ compatibility ในแง่ของ performance ในแง่ของอะไรก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นคุณสมบัติที่จะต้องมารันบน Windows Server นะครับ การรันตลอดเวลา 24 ชั่วโมงด้วยนะ มารองรับเรื่องพวกนี้นะครับ ก็คงจะได้คำตอบเลยเนาะนะครับ และได้คำตอบบนพื้นฐานที่ว่าเพราะอะไร เพราะอะไรนะครับ ถ้าเห็นว่าข้อมูลความรู้นี้ที่เอามาฝากนะครับ มันมีประโยชน์ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ช่อง TECH ADOPT หน่อยครับ ท่านไหนที่อยากสมัครเป็นสมาชิกจ่ายรายเดือนเพื่อ support TECH ADOPT นะครับ จะได้มีนะครับพลังในการทำคลิปอะไรพวกนี้ แรงบันดาลใจกำลังใจด้วยนะ ในการทำคลิปดีๆ พวกนี้ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ นะครับ Membership นี่มี 3 ระดับนะครับ ก็คือแฟนพันธุ์แท้สาวก และก็ VVIP นะครับ เข้าไปดูได้เลย แต่การเป็น Membership เนี่ย มันจะต้องทำผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่สามารถทำผ่านมือถือได้จากที่พี่รักเช็คนะ บน iPhone Android พี่รักไม่ได้ใช้ Android ก็เลยไม่รู้นะครับ โอเค เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ